มันเขียวอยู่ดิเนาะหำ เขียวเขียวยังสั่นไปเบิ่งว่าสีนี่มันดกคักซั่นเอ้า
มาชมสวนยาน้องไอรีนนำกันเด้อ
จะไปจ่ายเงินรถอยู่เซเว่นค่ะ
เซเว่น
โอ
จ่ายงวดนี้เป็นงวด้สุดท้ายแล้ว
จ่ายงวดนี้ก่อน เดี๋ยวเดือนหน้า ปู่เอาให้ไปตุ๊บเลย
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าๆครับหากเลิกงานมาครับ พอดีเมื่อกี้ยางเขาว่าเบิ่งในสวนยาน้องหงเนาะ หลังบ้านใหญ่เนี่ยครับ เขามาแล้วมาเบิ่งลิ้นจี่ครับ มาชิมเบิ่ง เมื่อเขียวๆก็หวานเนาะครับ เพราะว่าเป็นลิ้นจี่จักรพรรดิ หวานแซ่บแต่ว่าบ่แม่นแต่ลิ้นจี่ครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่ง สิ่งที่ผมได้มาจากต้นบักลิ้นจี่ก็คือ นี่ครับ แมงแคง หอม โอ้หอมแห้ง เลยว่าจะมาเอาทั้งลิ้นจี่ ทั้งแมงแคงนะครับ ไปไว้ตำแจ่วหอมๆกิน หรือว่าจะเอาไปคั่ว คั่วแซ่บๆครับ ไปมาเบิ่งนำกันครับว่ามันสิน้อยสิหลายปานใดเนาะ แต่ว่าจากที่ผมมาซิมลิ้นจี่เมื่อกี้ เด็ดงาเดียว หน่วยเดียวออกมาซิม บินออกสองสามแม่นะครับ มาเบิ่งนำกัน พอหูว่ามันมีจังซี่เนาะนี่ มีแมงแคงไงจังซี่ ฝ้าวเอาบักลิ้นจี่ไปให้ยายซิม แล้วก็เอาตะกร้ามานำเอาสวิงมาครับ มาไว้ถ้าตักแมงแคง นี่มันหลีอยู่น้ำใบจังซี่ครับ ต้องเบิ่งดีๆว่าเมื่อกี้ผมบ่ได้เบิ่งดีเนาะผมดึงงาแล้วมันก็ บินออกเลย เลยลองสั่นเบิ่งอีก บินออกอีกครับน่าจะมีหลายตัวเนาะ มาเบิ่งนำกันครับว่าสิได้น้อยได้หลาย ผมสิลองเอาไม้ฟาดงานนี่ให้เบิ่งเนาะ เนาะ เอานี่ตั้งไว้ก่อนครับ ยึบ หอมแห้ง ฮะ เอางานนี่เพิ่งสั้นไปเมื่อกี้ เดี๋ยวนี่เทิงๆครับ นี่ มีหนองงานนี่กัน อ้าวบินออกไปแล้วครับคุณ อีกตัวนึงมุดตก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 เอาแมงกันมันบินได้ แมงมันบินได้ครับ เอากันนี่ เบิ่งผมจะเอาลิ้นจี่พวกนี้ลงมานะครับ เบิ่งครับหน่วยเขียวๆแดงๆ จังหน่อยแบบนี้หวานๆเลยครับ นี่ อืม เนื้อหวานๆเลยครับ หอมแห้งๆอยู่มือผม อืม เอาไปให้น้องหงชิมนะครับ อยากสิได้หน่อยได้หลายครับ ไม่สูดงาคือกระบินนี้ไปแล้วแม่งแข้งกันเลย บ่ค่อยเห็นโตมันนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ใบ อยู่ใต้ใบนิดหน่อยจังซี่ พอไม่ไปสู้หน่อยๆมันก็บิน ยังไงอ่ะ ลองสวิงคุ้มมึง บ่ออก อืม ได้ตัวหนึ่งครับ ต่ำๆก็มี ต้องมาสูตรนี้บ่ มีบ่ บ่มี
พ่อมือมันมาเนาะลูกมันจังบ่นอนบัดนี้ บ่นอนแต่ว่าบ่ให้เด้แหมอมใจ เป็นแต่หัวเดี๋ยวหัว
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเบิ่งต้นปุ่นต้นนี้น่าสิเบิดทางมันอยู่น่ะ
โอ้ยมึงเห็นเห็นหัวหัน
ไม่น้อง
เก็บไปให้เขากินในบากที่ใดมันสุกโลกสุกโลกเก็บไปตลาดคนนั้น
โอ้ ขาด ง่ายมาอีกต้นหนึ่งครับบ่รู้ว่าสิมีแมงแคงบ่เนาะ ตัวหันเอาไม้ต่อยเอาได้ เพิ่มมาอีกสองตัวบินหนีก่อน มาเบิ่งกัน
โอ้ยเดี๋ยวมันแตกม่วงนี่เดี๋ยวมันแตกกินเลย แตกก็สิเสียเบิดบ่ได้ยิน นี่ ฮะ นั่นแล้วเน่ามาทั้งต้นแตกเลยเนี่ย ม่วงปีนี่ลูกผักของผู้ใดก็บ่คือคน
บ่มีอีกเลยตัวนี้
ป้าแมงแคงนี่ดมเขาจะมากินคักแท้เนาะ
อืมไปแล้ว
ตักกินที่ คันบ่แก้คักๆอะ อืมคักเนาะ เขาเอิ้นบักม่วงกระโดนสิแม่ไผ
อืมว่าอย่างกูซื้อมาของเอิ้นก็มันมองกันเด็ก
ไอ้โตไปเฮ็ดจังไดมันจังไสมันมันได้
บ่ได้ดอกแม่งแข้ง
มึงเอาหยังซั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมันก็บินโยดเนาะน้องมันกึ่ง
โอ้ยบ่เชื่อมันหนีว่ามันเอาแมงแข้งซั่นน่ะ อืม นี่มันเอาเลือดมันสินั่นแหละมันไปสู้อยู่ผู้อยู่พุ่นกิน อยู่พุ่นเขาบ่ได้กินเด้เนาะ นั่นนั่นนั่นมันคือบ่เอาบินเอาน่ะ อืม
ใช่
เอาพับเอาไหม โอ้ย ฟาดหัวเนาะ โอ้ หมางสั่นมันเขียวอยู่ดิเนาะหำ เขียวเขียวยังสั่นแต่ยังว่าปีนี้มันดกคักหวัง
นี่ครับ ผลที่ได้
ป้ามามาออกมา
นี่ครับ เห็นเขียวๆ
กินปลาไว้แล้ว
แดงๆ
กินเขาแล้วมาขึ้นกินเสีย
ปนกันแบบนี้ก็ หวานมากครับเลยครับนี่ หวานครับผสมเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้น้องหงกับ
ไว้เจอเป็นที่เรื่องถึงเขาเนื้อซักเสียผ้า
ป้ากับลุงซิมอยู่ร้านครับ สองยายก็มานั่ง เบิ่งบักลิ้นจี่มานั่งลกหญ้าเล่นอีก
อืมคือไว้จริงๆนะ
หึไว้ฉันละ มาเอื้อนเดี๋ยวอย่าลงมาเบิ่งอีกเยอะ
เออแม่นอยู่ลงมาเบิ่งเด้อล่ะลงมาต้อยเอาดูๆเด้อ
เทียมันแดง ครับ
มันมันบ่นั่นเด้
แล้วจิต้อยไปขายให้ดอก
หึ
เอาไปขายอยู่ร้าน
อืมแม่นดีเด้เนาะ
เอาว่างขายหน้าร้าน
มันเราต้อยไปขายรถล่ะเนี่ย
ทานแดง
ต้อยไปขายเอา
จำนวนกันอันนี้เอาไปซิมมันกัน
เอาเงินรถ
ขายใหญ่น่ะ
อืม
มามาเสียหญ้ายังอีก ที่ล็อกประตูได้เนี่ย เดี๋ยวที่จะมาตัดหญ้าออกอยู่ หญ้าเถาน้องหง มาพ่อหญ้าบ่ได้ละ เสียหญ้า ว่ามันก็ลบออกจากนี่ นี่พ่อได้สัน ป้าป้าป้า อย่าเฮ็ดต่อเดี๋ยวจะมาตัดออก <laughs> ไปได้เนี่ยที่ล็อกประตูได้ ที่ล็อกประตูได้ <laughs>
ไปไปไปเบิดไปบ่บ่นั่นบ่มีผู้กินหรอกนี่
อืม
มันเป็นเด็กน้อย
อืม
เออ
ล็อกประตูค้างไว้เลย
บ่คุณแข็งนะบ่ อันนี้ไปคือเก่าดิ นี่ล่ะมาใส่แมงอันนี้มันเต็ม
อืม
มา
ว่าไปก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็เป็นหยังเลย แต่งานใส่ไว้แล้วมันกินแหละ
ไอ้พวกเขาก็บ่ได้ดอก
ไปครับเอาไปร้านหาน้องหงกับน้องไอรินครับ เสร็จเรียบร้อย สองยายเฒ่ากับป้ากันเยอะแง่นครับ แบ่งลิ้นจี่ต้องไปกินละ ไป ขับรถไปร้านจะข้าวครับ แดดกำลังออกหอนๆเลยมื้อนี้ ผู้ใดเฮ็ดเวียกตากแดดก็ระวังหน่อยนะครับปลูกอ้อยปลูกมันหรือว่าเสียหญ้าอ้อยหญ้ามันยามนี้ก็ระวังนะครับ ฮอดร้านแล้วครับ มาเบิ่งว่าผู้ใดถ่ายอยู่หน้าร้าน ทำอะไรกัน อ้าวดีแล้วเพิ่นน่ะ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว มันตัวเล็กแล้ว จ้าเอ จ้าเอสวัสดีจ้าเลย
อืม สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าเลย
สวัสดีตอนเช้าก่อนเลย
ฮะ
<laughs> สบายดีสวัสดีจ้าเนาะ
น้องอีพอได้ยังว่าฝากอีแม่ด้วยเนี่ย
โอ
โอ้
้
ลิ้นจี
มาอะไรอ่ะ
มีแข้งแข้งมานำ
มากันเลย
มีแข้งคอ
เอามาหลายแฮะ
เห็นเขียวๆสีหวานเลย
โอ้มะม่วง มะม่วง
<laughs> ยาเถาไปเด็ดใบออกใส่
เออ
หอมนะ
จ้า
อืม อืมสดชื่นจังเลย
ขิงฮวนเหรอ
ไปไปนั่งก่อนอีพอถือของมาบักหลายเลย
ไป <laughs>
เลิกงานมาครับของเต็มไม้เต็มมือเพราะว่าวันหยุดเนาะเอาเสื้อผ้าออกมาซักน้ำครับผม กึบกึบ ไอรินจ๋า
นะ
เย้
นะ
เย้
อาลินตื่นแต่เช้าตื่นแต่หกโมงตื่นมาเล่น
นั่นน่ะ
หยอกพอเลย
ไม่หยอกเลย ไม่หยอกกันดิลูก ไปล้างมือกันไปล้าง ลิ้นจี่ของยาน่ะมันบ่คือของอันผู้อื่น อันซื้อมาเหมือนแดงยิ่งคือกันบ่
แดงแต่ส้ม
อืม
แล้วก็บ่มีอันนั้นอันนี้อันนี้ว่าเป็นลำไยไหม
นี่ เออซิมเบิ่ง
อ่ะ <laughs>
ให้น้องของซิมเบิ่งครับ เป็นจั่งใด
หวาน
อืมนี่ซิมเบิ่งหน่อยเขียวๆจังซี่ หน่วยเขียวๆนี่ยังแซ่บกว่าหน่วยที่อ้ายซื้อมาเหมือนเลยนี่ นี่ เขียวๆแบบนี้ โอ้มันแข็งขอหน่อยมานำ
อ้าวอ้าวซื้อมาแดงแดงแต่ว่าส้มส้ม
จ้ะ
แล้วก็บ่หอมลิ้นจี่
อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยาหยังเลยเด้ ธรรมชาติเลย
อืม
ของยาน้องไอรินแซ่บเด้อจ้า มาชมสวนยาน้องไอรินนำกันเด้อ นั่นแหละ
ชิมดู อันนี้ชิมดู
ในเขียวๆเลยครับนี่ ยังแซ่บกว่าอันที่ซื้อมา
อืม
อืม เนื้อก็หลาย ในหน่อยเนื้อหลาย
แม่น มามันสุกดีๆแม่ว่าจะมาขายโลห้าสิบบาท <laughs> แม่ว่าอัน
ให้เขาเจ้าซิมก่อนก็ได้
แม่ว่าบ่ขายแพงดอกขายห้าสิบพันแบ่งเขากิน <laughs>
จ้ะ ขาย พอได้เงินให้ยาย
เอาเงินไปให้ทวด
อืม
ทวดมามันนั้นอุ้มมาวางเลยติลูก ทวดมาหามันอุ้มมาวางเลยติ
ช่วงหลังสงกรานต์นะครับ มารดน้ำดำหัวย่าเฒ่า บ่ได้อัดคลิปไว้ให้เบิ่งย่าเฒ่ามาเล่นนำน้องไอรีน
มาตอนแลงเนาะอ้ายกำลังกินข้าวเมื่อ
จ้ะ บ่จับดอก ไอ้พ่อถือให้ก็ได้
อืมอยากจับกอง
อืม อยากจับกล้อง
อะจับอ่ะ ไงหมาพวกนี้จะจับกองแผ่นไอ้พอ
นะครับกินลิ้นจี่กันครับผม ออก
เอามาอันมันเป็นลายติ
อืม ออกมาหลายด้วยครับให้มันหลายด้วยเนี่ย
ลาย
เครื่องตะกร้า หืม ไอรินจ๋า
เล่นสักแป๊บจะไปอาบน้ำบอกสิลูก
ตื่นตั้งแต่กี่โมงวันนี้
ตื่นได้หกโมงครึ่ง
อืม เป็นได้เจ้าไอเจ้ายังไป
เล่น ยังไอเมื่อคืนสองสามเทื่อ
จ้ะ อืม
ยุ่มแต่หัวแม่เว้ย เล่นนะแม่ เล่นเป็นแล้ว แล้วบ่อยากนอน เล่นแล้วจะว่าเราบ่อยากนอนเมื่อสวยคือกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันเบิ่งข้าง
ไอรินจ๋า เฮ้ย ไม่โชว์นะไม่โชว์ดีกว่า หนูจะเหยือดอยู่หนูจะจอยลงอยู่ แม่เอาสามสั่นให้เบิ่งดิเลย น้องหมูเด้ง น้องหมูเด้ง
หมูเด้งของย่าทีลูก
น้องไอรินหมูเด้ง
ย่าสั่งของมาเขียนว่าจังไรก็หมูเด้งของย่า
ย่าสั่งสุดมาให้สั่งสุดงามมาให้ น้องหมูเด้งของย่า
สั่งมาบักหลายเลย มีแต่ย่าซื้อเนาะ แม่บ่ค่อยได้ซื้อ <laughs> มีแต่ย่าซื้อให้
โอ้คนอยากถือกล่องครับ
เอาจับเอาเอาจับเอาโอ
เอาไปจับ
้จับเอา
เอาไปจับ
มือน้อยๆเห็นไหม
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเหรอ อ่ะจุ๊บหน่อย จุ๊บเพราะว่าอ่า
เต็ม
<laughs> ไม่เอาเข้าปาก โอเคดีใจแล้ว ดีใจหรือยัง
เดี๋ยวอาบน้ำแต่ชุดสวยมาอัดคลิปใหม่ วันนี้ป๊าป๊าจะพาไปจ่ายงวดรถด้วยนะ
อืม จ่ายเงินรถ จ่ายเงินรถเดือนนี้ เดือนหน้าเดี๋ยวปู่ก็เอาเงินให้ไปตุบปู่ให้ยืมเงินก่อนเอาไปตุบเพื่อที่จะเตรียมเอกสารข้ามไปลาวครับผม
จ้ะ โอ้ยอย่าไปกองเอาจนได้นะ
เอากอาบน้ำเป็นยังเรียบร้อยครับสิพากันไปตลาดไป
พากันไปตลาด
จ่ายเงินรถครับผม
กระจายเงินเลย
น้องอรินจ้า
เอาเด็กไปด้วยเอาไปไปหัดนั่งคาซีโอ้จะปืนขึ้นมา
บ่ขึ้นมาจับกล้องดอกไอ้พ่อจับให้ รอบที่แล้วเอานั่งหลังตรงพ้นนะครับ รอบนี้ปรับเอนเบาะให้แล้วก็เอียงเอียงไปด้านหลังให้นอนนอนลงเนาะเห็นบ่คุ้มเบิดขึ้นมาครับ
ยง
เอ๊ะ อาจจะเอ๊ะ
หมู มันนั่นพูดบอกเอาเอาจักหน่อยบอกเอาตั้งจักหน่อย
เอาตั้งขึ้นแล้วเอาตั้งขึ้นมึงเนาะ เอาตั้งขึ้น
เด็กไม่ชอบ
ดึงขึ้น อ่า แล้วก็ดัน ดันดัน ดันลงมันเออ
<laughs> เนี่ยแบบนี้แหละโอเคพอดีลูก
เออ
นี่
เอาแบบนี้เนาะ บ่ได้สั้นเกินไปครับก็เอียงอยู่ อืมว่าหามันอันนอนปวดเนาะ
จุเอะ
อืมอ่ะให้น้องไอรีถือกล้องเลย
ชอบเหรอ อ่ะถือกล้องหน่อยโอ้ยอยากถือกล้องอ่ะถือหน่อยถือหน่อย
มาแล้วถือกล้องเลย เออ
โอ้สั่นเถอะเถอะจ้าเอ
อ่ะอยู่ว่าครับมัน
ไป เราจะไปจ่ายงวดรถ อยู่ ไป จะไปจ่ายงวดรถอยู่เซเว่นค่ะโอ
เซเว่น ใช่งวดนี้เป็นงวด้สุดท้ายแล้ว
จ่ายงวดนี้ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าปู่เอาให้ไปตุ๊บเลย
จ้ะ
เดี๋ยวปู่จะตุ๊บให้ก่อนแล้วเราค่อยหาตังค์ให้ปู่
ผ่อนขึ้นเดือนละหมื่น
ผ่อนคืนให้ปู่ โอ้ไอรินคือได้นั่งเบาะสวยใช่ปะสีชมพูเลย อันนี้นี่อยู่นี่โอ้เดี๋ยวนี้นี่นี่โอ้ป๊าป๊าขับรถลูกป๊าป๊าขับรถ ป๊าขับรถ
เดี๋ยวแนวห้องบอให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
มันพอมันไปเลาะซื้อแผ่นมาอยู่อันนั้นมาใส่นี่นี่โอ้นี่นี่อ่ะจับจับจับโอ้อยากจับ
เดี๋ยวนี่ว่าห้องเด็กมาให้น้องเลย
ลืมเอาของเล่นมาให้กัด เด็กน้อยเขาติดของเล่นเขาติดเห็ดกัด
อืม
โอ้โอ้ปลาเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่ลองไม่ลองไอ้ไม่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 ตั้งให้ไม่ตั้งไม่ตั้ง
ใกล้ๆลูกใกล้
อันนี้นี่ดูนี่
ๆหาแนวหยอกไว้
นี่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 นะ เดี๋ยวนี้นะ ไปลาวก็จะได้นั่งเฝ้ากันอยู่จังที่ตัว
อืมแล้วไอ้จะปอล่มมีบอให้นั่งอยู่นี่อีกมันก็จะบ่ได้
หนึ่ง อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม โอ้ป้าป้าเอ็ดเบาะห้องให้บ่ให้เงี่ยงเลย
นั่งตรงดีก็เก่าปะ
เออนั่งนิ่งนั่งเทียงพร้อม ให้ให้นั่งไปทางนี้เลยบอกให้ไปลาวกะ
แม่นจ้ะ นั่งด้านนี้เลย
ดูแบบนี้เลยเหรอ
เพราะว่ามันมันหมุนบ่ได้หลายทางนะมันก็หมุนทางนี้ได้สะดวกสุดละ
จ้ะ เพราะว่าข้างหลังก็ หงกะจีฮะเยาะลูกยาก
จ้ะ
นั่งแบบนี้เลย สบายไหมจ๊ะ หนูสบายไหมจ๊ะ ว้าย
ข้ามทางก่อน
อืมอยู่นิ่งๆนะ ไอรินจ้าเหรอโอ้จะหลับเหรอหลับเลยหลับเลย หลับเลยอีกแป๊บเดียวก็ถึง
นี่พอไปจอดก่อนเรื่องข้าวนึง
อ่า ป้าจัดกดเงินก่อน จ๊ะเอเอารู้สึกแปลกๆแล้วลูก
บอกกันนี่อยู่ได้แหละ
หนูยังไม่ชินนะลูกนุ่มสินุ่มดู
เดี๋ยว
เด้งดึงเด้งดึง
เดี๋ยวเดือนหน้าจะพานั่งรถไปทางไกลเด้อ
นะนะอีลาจะได้เป็นพาสปอร์ตเด้อลูก
เด้อ พาสปอร์ตไว้ก่อน
อีพ่อเฮ็ดโบให้บักดีๆไหม แนวได้บ่เที่ยงบ่นั่นกลับไปซอกแนวมาใส่ให้ ว้ายนั่งอีพ่อเด้อีพ่อตั้งใจเฮ็ดให้ นั่งเห็นลูกบ่คักก็ไปหาแนวมาใส่ให้ใหม่
อืม
นั่งให้พ่อแน่ เอ้ย
ไอ้สร้างของเด่นว่าไว้ให้
<laughs>
<laughs> เอาไว้รอตารอใจให้มากก็ก็
นี่ของเล่นกับมีม่องห้อยพร้อมนี่
จ้ะ
นี่เจ้าของเล่นมาอัน อันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ะเอามาเขียนใส่อันมองนี้
อือฮึ
โอเคไหมคะโอเค โอเค แอร์เย็นพวกว่าห้อยปะปะลงเย็นมากเลย
หนาว
หนาว เท้าเย็นเลยขึ้นรถแป๊บเดียว
นะนั่นไหนก็อีแม่ถ่ายหอดก็กัน
อ่าเดี๋ยวให้ป๊าป๊าจัดเงินก่อน อ่าป๊าป๊ากดตังขึ้นมาแล้ว ป๊าป๊ากดตังขึ้นรถมาแล้วฝนกระตกลินนี่เลย
อือ
ฝนก็ตกลินพอดีเลย ฟ้าแจงๆแต่ฝนตก
มันเอาแห้งเนื้อมันเนี่ย
เด็กน้อยเป็นอะไรเนี่ย
ยางข้าวเดี๋ยวก็เปียกแล้วห่อนอะไรก็ได้
หนูยังไม่ชินเหรอลูกยังไม่ชินโอ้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  จ้า เอ จ้าเอก็อยู่กับแม่แหละลูกนี่ไงแม่ก็อยู่นี่ไง ก็อยู่กับแม่นี่
งอแงบ่
ไม่กล้าร้อง ไม่ร้องหรอกคนเก่งนะ อยู่ใกล้ๆเอง อยู่ใกล้ๆเอง
โอ้โอ้รถยกรถยก
รถโยกรถโยก ไม่โยกหรอกค่ะป๊าป๊าอยู่นิ่งๆเลย น่าป๊าป๊าพาไปแล้ว โอ้โห นั่งอยู่นิ่งๆนะ นั่งอยู่นิ่งๆนะ นั่นนั่นจะกินมือเหรอ ออกมาเลยออกมาเลย แลบมาแลบมาแลบ บูบู มันบอก
แล้ว
บูบูมันบอกไอ้ระดับเลย นี่โอ้โหวันนี้มีที่จอดรถด้วย ลงไหม ลงไหม
ขนมกินบ่
ป่า สงสัยต้องลงแล้วแหละ ดินดึบดึบอยู่
มาให้แม่ปลดเข็มขัดนิรภัยให้ปลดคาร์ซีทให้
ทำเป็นไหมเนี่ยลืมหรือยัง
อ่า กดปุ่มสีแดง
เล็บ
ปุ่มสีแดงจ้ะโอเค โอ้เก่งจังเลย เพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อนอยากออกแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่หนูยังไม่ชิน
อันนี้มันเนี่ยเออโอเคเรากันนะข้างนี้อีกข้างหนึ่ง
ปรับเอียงไรคนกระเด้งขึ้นเนาะครับ ปรับ
คนโมมาก
ตั้งตรงไรกะข้อย่อข้อตั้งคือว่าแหละ
คนโมมา
อันนี้ก็เอียงจักหน่อยให้แล้ว นะเอาลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาเลย เฮ้ยนอนได้เบิ่งกล่องเอาแน่เบิ่งกล่องกันนะ
สุดเพิ่นกันเลย
เฮ้ย
พวกบักง่ายเด้
ใส่สุดปานผู้สาวซ้ำหน่อย
อาจจะลงมาจอดรถให้ไปเปิดรถให้อยู่
แต่เดี๋ยวพ่อไปเปิดประตูให้เดี๋ยวบ่ได้เอากล้องลงไปถ่ายเนาะครับผมเพราะว่าในเซเว่นกับบ่อยากไปถ่ายรบกวนเขาเจ้าปานใดเนาะ
ป้า
เดี๋ยวกลับมาครับผม ไปจ่ายก่อนข้าวนึง
มามา
ไปแล้ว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 
รอไอรินอยู่ตรงนี้นะรอไอรินอยู่ในรถนะบอก ไอรินไปจ่ายถึงรถก่อนเขาใส่เสื้อเหมือนแม่เนาะ
สีเดียวกันเลย
ใส่กางเกงยีนเหมือนกันเลย
ถึงร้านแล้วจ้า
เป็นยังไงบ้างนะคลาสสิกโอ้
น้ำค่าเชียร์เป็นว่าพ่อใจเราประเทศนาเครียด
อื ม
อืมต้องนั่งดีๆเด้อนั่งดูๆเด้อลูก ไอรินจ๋า
เฉียด
ผู้ใหญ่กว่าไอ้นานฟ้าเพิ่นแล้วไอ้นานฟ้าบ่กล้าจับบ่กล้าอุ้มแล้ว ไอ้นานฟ้าบ่กล้าอุ้มเลยไอ้นานฟ้าเบิ่งตอนอีหลานอนหลับ
อันนั้นฟ้าว่าอู้ตัวใหญ่จังเลย
น้องตัวใหญ่เลย
ใส่กางเกงยีนให้เป็นสาว
สุดผู้สาวครับ
ยาจัดสุดข้างนาโดเนาะยาจัดสุดในเอลาเต็มเลย
อืม
สุดหมูเด้งอ่ะ
บูบู
ยาจัดเต็มให้ค่ะไอริน ได้ยินเสียงว่าเป็นเสียงเจ้าของลืมเปิดปิดแอร์
ปิดแล้วเสียงไอ้ลมพัดฝนจะตก
เสียงเอียง อ๋อเอาจะไปเลยฮะเอาอย่างนี้ลูกไปหาป้าป้าดิ มึงเสื้อกะสีคือแม่
<laughs>
ทรงกระทรงกางเกงยีน
ป่ะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่เนี่ยขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจะ ไปเตรียมตัวกินข้าวเที่ยงกันแล้ว
กินข้าวเที่ยงกันแล้วมามี่จะไปอุ่นข้าวแล้ว
จ้ะ
อุ่นข้าวร้อนๆกินดีกว่า
อืม เดี๋ยวพอคลิปไหนพี่นาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอันนั้นดีบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบา ย อ่ะสวัสดีจ้าก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้าแล้ว
บ๊ายบา ยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวยๆเลย
สวัสดีจ้าก่อน ไม่เอาเลยจะไปไหนนู้
อ่ะจุ๊บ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 
อ่ะจุ๊บจุ๊บเถอะ
อืมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อืมอ่ะ อืมอ่ะ